สวัสดีครับ วันนี้มี พระบูชาหน้ารถนะครับ หลวงพ่อเดิมนี่หลวงพ่อเดิม อันนี้ไม่ทราบปีนะครับ แต่ออกวัดแน่นอนครับ ได้คนพื้นที่มานะ แต่พระต้องมีเป็น10 ปีแน่นอนนะครับ พระบูชาตั้งหน้ารถไม่แพงครับ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยนะ เอาไปเป็นสิริมงคลได้เนาะ นี่ทองเหลืองทั้ง ดุ้นเลยครับ หนักนะครับพ่อเดิมนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ ไม่ทันพ่อเดิมแน่นอน แต่ว่าไม่ทราบว่าทันพ่อหลวงพ่อน้อยเจ้าวาดองค์ถัดมาหรือเปล่านะครับ แต่เป็นพระเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเป็นหลัก10 ปีแน่นอนครับ พระโทนอย่างนี้นะ นี่ของเก็บดีครับ มีสองได้มา2 องค์นะ เดี๋ยวลงทีละองค์องค์นี้ก่อนแล้วก็ นี่องค์มีเหมือนกันนะ เหมือนกันเลย พระจริงๆหนักนะ พระยุคเก่าๆจะหล่อได้หนา จะหล่อหนากว่ายุคเดี๋ยวนี้นะ ยุคเดี๋ยวนี้บางพระดูเบา เนี่ย ให้ดูองค์นี้ก่อนทีละองค์ถ่ายทีละองค์นะจะได้เวลาคนมาเลือก หลักร้อยครับ หลักร้อยหลักร้อยนะฮะใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line ไว้ให้ด้านล่าง หรือว่าทักมาทางเฟซก็ได้ ทักมาเรื่อยๆได้นะครับ ทักมาเรื่อยๆได้เพราะค้าคนอยู่คนเดียวนะ บางทีตอบช้าบ้างอะไรบ้างแต่ตอบ ตลอดนะครับ ตอบตลอดแต่ว่าอาจจะช้านิดนึงเพราะบางทีไม่ได้ยินบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่สวยงามให้ดู หน้า หล่อดีมากนะครับ องค์นี้หล่อสวยงามนะ พระเดิมนี่ก็ เรื่องชื่อในมีดหมอ มีดหมอ นะฮะสุดยอดเบอร์หนึ่งประเทศไทยเลยนะมีดหมอนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนี่เบอร์หนึ่งประเทศไทยแน่นอนครับ ไม่มีใครล้มได้แน่นอนครับ เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรแคล้วคลาด พวกแคล้วคลาด มหาอุดอะไรนี่หลวงพ่อเดิมนี่ยืนหนึ่งแล้วก็ไล่พวกผีพวกภูตผีปีศาจเสน่ห์จันไรดีมากนะครับ สวยงามครับหล่อสวยงามจะตั้งหน้ารถก็ได้นี่ตั้งหน้ารถก็ได้2 นิ้วนะ2 นิ้ว2 นิ้วตั้งหน้ารถก็ได้หรือว่าตั้ง เป็นพระบูชาเล็กๆหน้าโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ สวยงามเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับ ที่ทำงานนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวทำ ลงเรื่อยๆนะมีเรื่อยๆมีเยอะเลยพระนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ